คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ โดยพรชัย จันทรศุภแสง คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Comtoday นะครับ อยู่กับผมพรชัยจันทรศุภแสง พี่มิ้ง Comtoday ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็กลับมาเจอกันทุกๆวันจันทร์แบบนี้นะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วพี่มิ้งสัญญาไว้ว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ซึ่งเป็นวันแถลงข่าวของงาน COMMART ที่กำลังจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบ กรกฎาคมที่ไบเทคบางนานั้นนะครับ ก็จะมีข้อมูลเรื่องราวดีๆมากมาย ซึ่งในวันที่ ยี่สิบเจ็ด อย่างที่บอกนะครับว่าเป็นวันแถลงข่าว เพราะฉะนั้นทุกๆครั้งของการแถลงข่าวพี่มิงก็จะมีการดึงไฮไลท์เด็ดๆนะครับ มาเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรเดีย มาเป็นน้ำจิ้ม เรียกน้ำย่อยให้หลายๆคนได้รู้สึกว่าเฮ้ยครั้งนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ช่วงแรกนี้พี่มิงจะมาพร้อมกับเทรนด์ของตลาด ไอ ที ที่จะเกิดขึ้นครึ่งปีหลังนะครับ ว่าอะไรจะมาอะไรจะไปโดยเป็นการพูดคุยกับคุณบุญเลิศนราไทยนะครับ ซึ่งเป็น เอ่อ ซี อี โอ ของบริษัท เอ ไอ พี ซึ่งก็มาคุยกับพี่มิ้งในเวทีที่งานแถลงข่าว ส่วนจะมีอะไร เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยครับ ตลอดทั้งรายการวันนี้ครับ เราจะเข้าสู่ช่วงของการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะครับ ผมขออนุญาตนำเสนอข้อมูลของ COMMART ในครั้งที่ผ่านมาสักนิดหนึ่งนะครับ ว่าเรามีสถิติมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นสถิติที่เก็บในส่วนของ Big Bonus นะครับ เดี๋ยวอธิบายนิดนึงว่าคืออะไรนะครับ ปกติแล้วเนี่ยทุกคนที่ช็อปในงาน COMMART ครบทุก สามพัน บาทนะครับ จะได้สิทธิ์ร่วมลุ้นรับรางวัล Big Bonus ซึ่งเราแจกทุกๆวันเป็น gadget เก๋ๆนะครับ ให้กับผู้ที่มาช้อปปิ้งในงานนะครับ ซึ่งการเก็บข้อมูลจากตรงนี้เองเนี่ยสิ่งที่เราได้กลับมานอกจากที่เราจะทราบว่าใครซื้ออะไรอย่างไรบ้างแล้วเนี่ยเรายังทราบแนวโน้มเทรนด์หรือว่าความคิดของคนในช่วงเวลานั้นว่าเขาชอบหรือสนใจอะไรกันบ้างนะครับ ถ้าเกิดดูจากภาพและกันตรงวงกลมที่เป็นกราฟวงกลมจะเห็นว่า งานครั้งที่ผ่านมานะครับ สินค้าที่ขายดีมากที่สุดยังคงเป็นโน้ตบุ๊กนะครับ ส่วนหนึ่งโน้ตบุ๊กที่ขายได้ถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตทั้งหมดใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อันนี้เราวิเคราะห์กันง่ายๆว่าอาจจะเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยโน้ตบุ๊กมีโปรโมชั่นที่ค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็ตัวแบรนด์ต่างๆเนี่ยเขาก็มีการเข็นตัว Product ปล่อย Product ที่มันเป็น Product ใหม่ๆออกมาขายในช่วงงาน ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นอานิสงส์ทำให้จำนวนของคนที่ซื้อโน้ตบุ๊กมาเป็นอันดับหนึ่ง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูอันดับสอง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เป็นคอมพิวเตอร์เซ็ตหรือว่าคอมพิวเตอร์ประกอบนะครับ จะเห็นว่าในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมานะครับ ตัวเลขยอดขายของคอมพิวเตอร์ประกอบใน COMMART เนี่ยมันขยับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สาเหตุหลักๆเลยก็น่าจะเป็นเรื่องของตลาด gaming ที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง อันนี้มีผลแน่นอนนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่คนที่เล่นเกมก็นิยมที่จะซื้อเป็นคอมพิวเตอร์ ดี ไอ วาย เพื่อเอาไปเล่นเกมถึงจะมีความสนุกและมัน ต้องเรียกว่าอย่างนี้นะครับ อีกปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่องของการขุดบิตคอยน์นะครับ ช่วงเวลาที่ผ่านมาต้องยอมรับว่ากระแสการซื้อเครื่องเพื่อไปขุดบิตคอยน์นี่โอ้โหแรงมากๆ เพราะฉะนั้นจากสองปัจจัยนี้มันก็เลยเป็นอานิสงส์ผลักดันให้ยอดขายของคอมพิวเตอร์เซ็ต ดี ไอ วาย ขึ้นมาเป็นอันดับสอง มาดูอันดับสาม อันนี้นัยยะสำคัญทีเดียวนะครับ ปกติแล้วเนี่ยอันดับสามที่เรามักจะคุ้นเคยกันก็จะเป็นพวก สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต แต่ใน COMMART ครั้งที่ผ่านมาปรากฏว่าอันดับสามที่เด้งขึ้นมาสูงเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็คือส่วนของตัวกราฟิกการ์ดหรือการ์ดจอ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้การ์ดจออย่างที่เราทราบนะครับว่าช่วงปี สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงโควิดเนี่ย สายการผลิตการ์ดจอโหขาดตลาดมากๆทำให้ทุกคนพยายามที่จะไปแย่งกันซื้อการ์ดจอโดยเฉพาะในงาน COMMART ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แต่ใน COMMART ครั้งที่ผ่านมาอาจจะเพราะว่าสายการผลิตตรงนี้มันเริ่มจะมีมากขึ้น เริ่มผลิตได้เพียงพอ ก็เลยทำให้หลายๆเจ้าซึ่งก่อนหน้านี้เวลาเขาขายการ์ดจอเขาจะเหมือนบังคับในการซื้อเหล้าพ่วงเบียร์ คืออยากได้การ์ดจอคุณต้องซื้อคอมพิวเตอร์ทั้งเซ็ตไป แล้วคุณไปแกะการ์ดจอออกเอง แต่ในครั้งที่ผ่านมานะครับ หลายๆ retail หลายๆเจ้าเขาก็ยินยอมที่จะขายการ์ดจอแยก มันก็เลยทำให้มูลค่าของการ์ดจอเด้งขึ้นมาเป็นอันดับสาม โดยมีนัยยะที่มีเหตุผลอยู่แล้วนะครับ มาดูอันดับสี่และห้า อันดับสี่และห้าก็น่าจะเป็นตัวเลขหรือว่าเอ่อ product เดิมๆที่เราคุ้นเคยกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตซึ่งเป็นอันดับสี่นะครับ ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วน accessory พวกฮาร์ดดิสก์คีย์บอร์ดไอ้กระจุกกระจิกซึ่งคนนิยมซื้ออยู่แล้วในงาน COMMART ก็มาเป็นอันดับห้านะครับ จะเห็นว่าสินค้าที่ขายดีในครั้งที่แล้ว มันก็มีนัยยะบางอย่างที่จะบอกว่า เอ๊ะ แล้ว COMMART ครั้งที่จะถึงนี้อะไรจะขายดี อะไรจะมีการเปลี่ยนตำแหน่งบ้างนะฮะ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราคงจะมาพูดคุยกันบนเวทีตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อีกหนึ่งส่วนที่อยากให้ดูนะครับ ก็คือในส่วนของเหตุผลที่ ทำไม คนถึงมาซื้อของที่ COMMART ล่ะ ในเมื่อจริงๆแล้วซื้อที่ไหนก็ได้ ตอนนี้ต้องยอมรับนะครับว่าสินค้า ไอ ที มีขายอยู่เยอะมาก ที่ไหนๆก็มีขาย เพียงแต่ว่าทำไมเหตุผลอะไรที่คนเลือกที่จะมาซื้อที่งาน COMMART เหตุผลที่สูงสุดเลยนะครับ ก็คือ all brand all brand ก็คือ มีทุกแบรนด์สินค้าในตลาดที่ขายในในเรียกว่าในโลกนี้ก็ได้เนาะในเมืองไทยเนี่ยมาขายในงาน Commart ครบทุกแบรนด์จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะหาแหล่งที่ขายสินค้าครบทุกๆอย่างเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะฉะนั้น Commart ถือเป็นอีกหนึ่งงานที่รวบรวมครบทุกแบรนด์นะครับอีกเหตุผลหนึ่งก็คือ Best Promotion เอออันนี้น่าสนใจ เสน่ห์สีสันของการมาเดิน Commart ส่วนหนึ่งก็คือทุกคนจะคาดหวังว่าเฮ้ยมา Commart ปุ๊บเราควรจะได้โปรโมชั่นที่แรงที่พิเศษจริงๆซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าทุกแบรนด์ทุกร้านค้าที่มาร่วมงาน Commart ในแต่ละครั้งจัดเตรียมโปรโมชั่นมาอย่างดีนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวจะมีหลายๆแบรนด์หลายๆร้านค้าที่จะมาแชร์กันว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับอีกตัวหนึ่งคือ Best Price Best Price เนี่ย อาจจะต้องต้องตีความว่าเอ๊ะแล้วมันต่างยังไงกับ Best Promotion Promotion เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเน้นเรื่องของราคาเป็นส่วนใหญ่เนาะแต่ Best Price เนี่ยมันเหมือนกับว่าการซื้อสินค้าตัวนี้มันมันเรียกว่ามีความคุ้มค่า มากที่สุดกับเงินที่จ่ายไปอาจจะไม่ได้ถูกที่สุดหรอก แต่อาจจะเป็นสินค้าที่พอมาซื้อในงานเออมันมีส่วนอื่นๆประกอบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่ออาจจะมีการันตีมากขึ้นมีของแถมมากกว่าหรือมีอะไรก็แล้วแต่ที่มันรู้สึกว่าซื้อไปแล้วมันคุ้มค่าจริงๆนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ไม่น่าเชื่อทุกคนอาจจะเป็นสีสันที่คนไทยชอบนะคือมี Lucky Draw คือซื้อที่อื่นอาจจะได้แต่ของไปแต่ซื้อในงาน Commart โอ้ได้ลุ้นรับของรางวัลซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยแจกเป็นครั้งเดียวรางวัลเดียวที่ตอนจบงานใช่ไหมครับแต่หลังจากที่มีเสียงเรียกร้องว่าเฮ้ยอยากให้แจกทุกวันนะจะได้ลุ้นทุกวันตอนนี้เราก็ปรับเปลี่ยนมาเป็นการแจกของรางวัลทุกเย็นของแต่ละวันที่จัดงานนะครับซึ่งในครั้งนี้เราก็มีของเซอร์ไพรส์ที่ทุกคนน่าจะอยากได้มาแจกเช่นเคยนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมโดยประมาณจากงาน Commart ครั้งที่แล้วเอาละครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราจะเข้าสู่เนื้อหาของ Commart ครั้งที่ห้าสิบเก้าซึ่งครั้งนี้นะครับเราใช้ชื่อว่า COMMART Crazy Offer นะครับ อ่ะลำดับนี้นะครับพูดคนเดียวมานานแล้วเราควรจะมีเพื่อนและเป็นคนที่ให้ข้อมูลได้อย่างชัดเจนและเที่ยงตรงมากที่สุดมาแชร์ตรงส่วนนี้นะครับผมขอเรียนเชิญคุณบุญเลิศ ณราไทยนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท เอ ไอ พี จำกัดมหาชนนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยครับ สวัสดีครับเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญนั่งก่อนครับ
สวัสดี
เป็นไงบ้างครับในช่วงครึ่งปีแรก
จริงๆจริงๆต้องบอกว่าการ เขาเรียกว่าอะไรทำ press conference ครั้งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่คิดถึงเป็นพิเศษเพราะว่าจริงๆแล้ว ปีที่แล้วเนี่ยเราไม่ได้จัด Commart กลางปี
ใช่ครับ
นะครับก็ครั้งนี้ถือว่าได้กลับมาจัดอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าปีที่แล้วช่วงกลางปีเนี่ยเป็นช่วงที่ล็อกดาวน์เข้มข้นมาก นะครับคือในประวัติศาสตร์ Commart ที่เราจัดมาตลอด
ครับ
ผมเข้าใจว่าเราพลาดแค่สองครั้ง ครั้งหนึ่งคือตอนน้ำท่วมปี ห้าสิบ
น้ำท่วมใหญ่ใช่ครับห้าสิบ
นะครับเราจัดไม่ได้
ครับ
แล้วก็ครั้งหนึ่งก็คือกลางกลางปีที่ผ่านมานะครับก่อนหน้านั้นนี่เราวางแผนแล้วจัดได้ทุกครั้ง
ครั้งที่ผ่านมาปีที่แล้ว ก็เขาเรียกว่าถึงจะผ่านสถานการณ์ทางการเมืองสถานการณ์อื่นๆอะไรก็แล้วแต่
อ่า ใช่
เราก็ผ่านมาได้ทุกครั้ง
ใช่ในในยุคที่มีการชุมนุม ก็ชุมนุมไปเราก็จัด COMMART ไป
อืม
นะครับก็ก็มีอย่างที่บอกพอพอครั้งที่แล้วอ่ากลางปีไม่ได้จัดพอมาครั้งนี้ก็รู้สึกเออ
ถูกต้อง ครับ
เป็นบรรยากาศที่ดีนะครับที่
คึกคักคึกคัก
เราได้กลับมาแล้วก็คิดว่าคงไม่ได้กลับไปในจุดเดิมที่มีความเสี่ยงอีกแล้ว
ครับผม
นะครับก็เป็นเรื่องดีๆนะครับ
ครับผมเฮ้ยยังไงอาจจะต้องถามคำถามแรกก่อนละกัน
อ่ะ ครับ
คุณบุญเลิศมองเรื่องของอุตสาหกรรมไอทีในช่วงครึ่งปีหลังเป็นยังไงบ้างฮะเพราะว่าจริงๆก่อนหน้านี้เราก็จะได้ยินเรื่องของเงินเฟ้อเรื่องของเอ่อของขาดใช่ไหมรวมถึงอะไรเดียสงครามเอ๊ะมันจะมีผลอย่างไรกับตลาดไอทีของเมืองไทยบ้างครับ
ครับ จริงๆถ้าถ้ามองเทียบกันกับครึ่งปีแรกช่วงต้นปีเนี่ยผมมองว่าสถานการณ์ดีขึ้น ในสถานการณ์ที่ดีขึ้นเนี่ยหมายความว่าตอนตอนแรกมันเป็นเรื่องของ short supply ก็คือของมีไม่พอขาย
ครับ
นะครับใครอยากขายอะไรไม่ต้องลดราคา ขายได้นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเหตุผลหลายๆอย่างที่ทำให้สินค้า ไอ ที ในช่วง คิว หนึ่ง เนี่ยขายดี
ขายดี
นะครับพอมาถึงช่วง คิว สอง เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมันทรงๆตัวอยู่แต่ว่าสถานการณ์ short supply เนี่ยเริ่มลดลง ซึ่งมันประกอบกับหลายๆเรื่องผมมองว่าอย่างคราวที่แล้วเนี่ยเราเห็นว่าการ์ดจอ ขายดีมาก
ขายดีมากนะ
นะครับซึ่งส่วนหนึ่งทุกคนก็ยอมรับว่าจุดสูงสุดของ ของคริปโตเคอเรนซีเนี่ย มันเกิดขึ้นในช่วงนั้นแหละ นะครับช่วงปลายปีที่แล้วกับช่วงต้นปีนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนมีความรู้สึกว่าเฮ้ย ฉันซื้อเครื่องมาซื้อการ์ดจอดีๆมาขุดบิตคอยน์เนี่ยคุ้ม คุ้มคุ้มค่าไฟ
ครับผม
นะครับแต่ว่าในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยพอ supply เริ่มมานะครับการ์ดจอราคาตกเริ่มเริ่มเริ่มราคาลง นะทุกคนเริ่มเข้าถึงได้แต่ บิตคอยน์หรือว่าคริปโตอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนมองหาอีกแล้ว
ครับผม
เพราะฉะนั้นถ้าถ้าถ้าเดาถ้าเดาในครั้งนี้นะครับผมมองว่า คราวที่แล้วเนี่ยตัว ดี ไอ วาย เป็นอันดับสอง
อันดับสอง
ครั้งนี้ผมว่า ดี ไอ วาย จะมีส่วนส่วนแบ่งการตลาดเพิ่มขึ้นโดยเกิดจาก เหตุผลอื่นซึ่งไม่ใช่คริปโตเคอเรนซี นะครับคราวที่แล้วเนี่ยคนไม่ซื้อ ดี ไอ วาย เพราะว่าการ์ดจอมันแพง
ใช่
นะครับในขณะที่โน้ตบุ๊กเนี่ยมันมันราคามันมันอยู่ตรงนั้นแหละ
โตแล้ว ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นครั้งนี้เนี่ยคนจะตัดสินใจซื้อ ดี ไอ วาย มากขึ้น
อืม
นะครับมาเป็นมาแชร์ส่วนแบ่งของโน้ตบุ๊กแต่ว่า การ์ดจออาจจะไม่ได้อยู่อันดับสามอีกต่อไปในในในครั้งนี้
ในพอร์ตตรงนี้แสดงแสดงว่าเท่าที่ฟังที่คุณเลิศบอกแสดงว่าเป็นไปได้ว่าราคาของตัว
นะครับ
ดี ไอ วาย มันอาจจะเอื้อมถึงมากขึ้นกว่าเดิม
ใช่ใช่เพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วเงื่อนไขคือ คือถ้าเกิดคุณอยากได้ ดี ไอ วาย ที่ดีพอ คุณต้องเพิ่มเงินอีกสักหมื่นหนึ่งเลยด้วยซ้ำในในในครั้งที่แล้วนะครับ
ครับ
แต่ครั้งนี้เนี่ยผมคิดว่าราคามันจะลงเพราะว่าการ์ดจอที่เป็นตัวแปรเนี่ยมันมันราคาเริ่มลง
อือฮึ อืม
นะครับ แล้วก็ด้วยเหตุผลที่ว่าคนอาจจะ ตอนนี้ไม่คุ้มที่จะซื้อไปขุดบิตคอยน์นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
การ์ดจอก็อาจจะมีเหลือในท้องตลาดมากขึ้นประกอบกับการ
อืม
supply ที่เข้ามาเพิ่มมากขึ้น
ครับผมแล้วอย่างในเรื่องของการที่มี
นะครับ
ซี พี ยู เปิดตัวตัวใหม่ๆออกมาซึ่งตอนต้นปีจริงๆก็เปิดมาแล้วแหละเปิด
อ่า
gen ใหม่มาแล้วแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ขายกันเต็มแบบเต็มเต็มแผงรอบนี้น่าจะมาเต็มแผง
ใช่ ยังไม่มีของ อ่าคือคือปกติมันก็จะเป็นเป็น cycle ปกติอยู่แล้วนะครับว่า Intel หรือว่า เอ เอ็ม ดี ประกาศ ซี พี ยู ตัวใหม่
ครับ
นะครับ หรือว่าจะเป็น Apple ก็ตามประกาศ ซี พี ยู ตัวใหม่ในวันที่ประกาศเนี่ยของที่มี supply เนี่ยจะน้อย
อืม
นะครับ แต่ในปัจจุบันนี้เนี่ยผมคิดว่ารุ่นที่เป็น ซี พี ยู Gen ใหม่เนี่ยน่าจะมีน่าจะมีร่วมๆสิบรุ่นละ
ใช่
แล้วคิดว่าน่าจะออกมาอีกเรื่อยๆ
ครับ
รวมถึง ตัว ชิป เอ็ม ทู ของ Apple เองเนี่ย
อืม
ก็หลังจากประกาศตัวผมเข้าใจว่าช่วงช่วงต้นเดือนหรือหรือปลายเดือนที่แล้วเนี่ย
ครับ
ก็คิดว่าน่าจะมีมา supply ในส่วนของงาน
อืม
Commart ได้ทัน นะครับ เพราะฉะนั้น มันมันมันสะท้อนสองเรื่องหนึ่งคือคนที่เป็น early adopter นะครับ คนที่อยากได้ของแรงของใหม่
มีแน่นอนในงานนี้
นะครับอ่ามีแน่นอน ส่วนที่สองคือคนที่รอของที่คุ้มค่า พอ ซี พี ยู Gen ใหม่ออกมา
ครับ
แน่นอนของเก่าก็
ต้องขยับราคาลงไป
ใช่เพื่อเพื่อเพื่อให้มันออกไม่ติด
โปร
aging หรืออะไรก็แล้วแต่เพราะนั้น ในงานนี้เนี่ยผมเชื่อได้ว่าจะมีโปรใหญ่ๆ
อืม
ที่ออกมาจาก vendor ออกมาจากแบรนด์มากมาย
แสดงว่าเรียกว่าเป็นโอกาสอันดีที่ใครอยากจะได้ของราคาดีๆอย่างที่บอก
ใช่
best best buy best price เนี่ยเจอในงาน
ใช่
Commart ครั้งนี้แน่นอน
คือคือคือเรียกว่ามันจะตอบโจทย์ทุกๆ segment
ครับ
คนอยากได้ของใหม่ของแรงมี
ครับ
คนอยากได้ของที่คุ้มค่าคุ้มราคามี
ครับผมแล้วในฝั่งอย่างพวก clearance ปกติเนี่ยอย่างของ Apple อะไรพวกนี้ครั้งนี้จะมีไหมฮะ
เอ่อจริงๆเราเรา เราเขาเรียกว่าอะไรมันมาตามนัดทุกครั้งอยู่แล้ว นะครับ โดยเฉพาะโดยเฉพาะสองแบรนด์ใหญ่ที่ที่อยู่ใน Commart ของเรานะครับ
ครับผม
ก็จะมีโซนที่เป็นโซน clearance อยู่ นะครับ ใครที่สนใจผมคิดว่าต้องรีบ
ครับ
นะครับ เพราะว่า มันมันมันมีก็จริงแต่มันก็ไม่ได้มีเยอะพอที่จะมา support ทุกวัน
ทุกคน <laughs> ทุกคนทุกวันได้เพราะอาจจะต้องรีบไปนิดหนึ่งนะครับ
อ่า ใช่ ใช่ใช่ครับ
เอ่อเราคงจะต้องมาดูเรื่องกิจกรรมไฮไลท์ต่างๆในงานนะครับซึ่งครั้งนี้ก็เหมือนเหมือนหลายๆครั้งที่ผ่านมานะครับเพราะ
อ่า
Commart เวลาเราทำเราก็ต้องมีไฮไลท์อย่างบนหน้าจอตอนนี้เรามี big bonus นะครับในครั้งนี้เราก็มีแจกเหมือนเดิมถูกไหมครับ
ใช่ที่โบนัสเรามีจริงๆมีมาตลอด
ใช่ครับ
นะครับ และครั้งนี้อย่างที่ พี่มิงพูดไปนะครับว่าเราแจกกันทุกเย็น
ครับ ทุกเย็น
นะครับ ของเราปลูกไว้ก่อน
อุบไว้ก่อนก็จริงๆเดี๋ยวจะเริ่มปล่อยออกไปนะอ๋อมีในภาพดูจากภาพได้เลยน้องก็ชี้บอกว่าแจกตามนี้เลย นะมี Segway ใช่ไหมมีเก้าอี้ gaming นะมีอะไรเงี้ย ภาพมันมองไม่ค่อยชัด <laughs> มองลำบากนะ มีเครื่องเล่นเกมใช่ไหม
เอ็กซ์บ็อกซ์
Xbox นะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลซื้อมาแล้วครับ
อืม
เตรียมไว้แล้ว บางคนบอกว่ามีของแล้วหรอนะเราไปคว้านหามาให้
คือคือไม่มีไม่ได้เพราะว่าเราขออนุญาตจับฉลากอย่างถูกต้องนะครับต้องมีของก่อนถึงจะรับเลือกได้นะครับ
<laughs> ใช่ ครับผม ถูกถูกถูก ก็เงื่อนไขในการที่จะลุ้นก็คือมีแค่อย่างเดียวเลย ก็คือช้อปปิ้งในงาน Commart ครบทุก สามพัน บาทได้หนึ่งสิทธิ์ที่จะเข้ามาร่วมลุ้นรางวัลตรงนี้นะครับก็จะมีการจับรางวัลช่วงประมาณสักหกโมงเย็นนะของทุกวัน
ครับ
ซึ่งหมายความว่าถ้าสมมติคุณยังช้อปปิ้งอยู่ในงานช่วงนั้น คุณจะยืนรอเพื่อลุ้นว่าคุณเป็นผู้โชคดีเลยก็ได้นะครับ อีกหนึ่งกิจกรรมที่เราทำวันทำกันเสมอนะครับ ก็คือเรื่องของที่จอดรถฟรีนะปกติเราจะมีปัญหาตรงนี้สมัยก่อน
ใช่
เพราะเพราะอะไรเพราะคนมาเดินงานมาบางทีเดินเพลินๆลืมอีกทีนึงอ้าวผ่านไปแล้วสามชั่วโมงยังไม่ได้ซื้ออะไรเลย
ครับ
<laughs> เดินเพลินนิดนึง
ใช่ต้องบอกว่าสมัยก่อนคน ยิ่งถ้าไม่ใช่ช่วงโควิด
ครับ
คนเดินช็อป เทียบราคาทุกร้าน
ครับ
นะครับพอมาเป็นช่วงโควิดเนี่ยผมว่าดีขึ้นหน่อยคือทุกคนทำการบ้านมาก่อน
อ่า
นะครับเพื่อให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในอยู่ในสถานการณ์แออัดเนี่ยสั้นที่สุดแต่ครั้งนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะผมคิดว่าทุกคนน่าจะน่าจะรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็เพลินๆขึ้นนะครับก็
ครับ เพลิดเพลิน <laughs> ครับ
เราก็ก็เตรียมรับมือแหละว่าคนจะเยอะแต่ว่าในส่วนของโปรโมชั่นเรื่องที่จอดรถเองเนี่ยเราก็มีเตรียมไว้เหมือนกัน
เหมือนเดิมเหมือนเดิมแต่ว่าสิทธิ์มีจำนวนจำกัดนะครับต้องเรียนให้ทราบเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะรองรับทุกๆคนได้แต่ก็เตรียมไว้เยอะมากก็คือเพียงคุณช็อปครบทุก
ครับ
สามหมื่น บาทนะครับจะได้สิทธิ์ในการจอดรถฟรีสามชั่วโมงนะฮะแต่ก็ต้องรีบนิดนึงเพราะว่าถ้าคุณแบบ เดินเพลินไปมากกว่าสามชั่วโมงเราก็ support คุณแค่สามชั่วโมงอาจจะต้องไปจ่ายเพิ่มทุกมันก็อยากให้วางแผนดีๆเนาะ
ครับ อ่าครับซึ่งจริงๆก็ก็ก็ยังถือว่าดี
นะ ครับผม
นะครับที่ที่ยังสามารถมีตรงนี้ช่วยเข้ามาทีนี้ในฝั่งของคนที่ซื้อเครื่อง ดี ไอ วาย
ครับ
อย่างที่บอกเราจะเจอปัญหา เรื่องของอ่า traffic นะครับว่าคนซื้อเยอะรอการประกอบนานเพราะฉะนั้นคนที่ซื้อเครื่อง
อ่า
ดี ไอ วาย เนี่ยจะต้อง manage เวลา นิดหนึ่งนะครับเพื่อให้เพื่อให้ได้เวลาที่อยู่ในงานที่เหมาะสมนะครับ
ใช่ใช่ ครับก็อาจจะซื้อเสร็จแล้วออกไปเดินเล่นที่จุดอื่นๆก่อนไปนั่งพักรอหรือไปทานข้าวรอเพราะว่าส่วนใหญ่คอมพิวเตอร์
ใช่
ดี ไอ วาย จะใช้เวลาประกอบอย่างต่ำก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะผมเข้าใจว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้นพอครบเวลาแล้วเดี๋ยวค่อยเดินกลับมารับสินค้าก็ได้ก็จะทำให้เราไม่ต้องไปยืนแออัดกันอยู่ในงานเยอะเกินไปนะครับอีกหนึ่งเรื่องที่คุณบุญเลิศพูดไว้เมื่อสักครู่นี้คุณเอ๋พูดไว้ก็คือว่าเราก็มีการวางแผนถูกไหมแต่และการวางแผนส่วนใหญ่คือมันเรื่องของการหาข้อมูลแต่บางทีอยากจะปรึกษา
ใช่ อืม
เรามีที่ปรึกษาให้ใช่ไหมครับไปปรึกษาที่ไหนดีครับ
ครับ อ่าคือจริงๆแล้วช่องทางของ COMMART เนี่ยเราสามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูลโปรโมชั่นหรือเข้าไปดูข้อมูลของอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยได้ผ่านทาง
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท คอมมาร์ทไทยแลนด์ ดอท คอม อยู่แล้ว
ครับ
นะครับแต่สำหรับคนที่อยากจะคุยกับแอดมินอยากจะปรึกษาแอดมินเองเนี่ยเราก็จะมีช่องทาง ไลน์ Open Chat ให้
ใช่ใช่
นะครับที่สามารถที่จะเข้ามาเป็นสมาชิก นะครับ แล้วก็พูดคุยกัน เห็นว่ากำลังคึกครื้นเลยนะครับช่วงนี้
จริงๆเราเปิดมาตั้งแต่ Commart ครั้งที่แล้วครับและหลังจากเปิดปุ๊บเปิดไปวันเดียวเข้ามาพันกว่าคน
ครับ
แล้วทุกคนก็คุยกันใหญ่เลยตอนนี้เกินพันแล้วสองสามพันแล้ว ก็คุยกันอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่งานที่แล้วจนถึงงานตอนนี้
ฮะ
ก็ยังคุยกันอยู่ตลอดเวลา ผมในฐานะแอดมินคนหนึ่งเราก็นั่งอ่านเพลินๆนะเขาก็ คอมเมนต์กันแชร์กันซึ่งซึ่งก็ดีนะครับ เพราะว่ามาเป็น community ที่ไม่ได้มีแค่แอดมินที่เป็นทีมบกเท่านั้นที่เข้าไปช่วยตอบเพราะว่าสมาชิกในกลุ่ม Open Chat เนี่ยเขาก็ตอบกันเองครับ แนะนำกันเองว่าเออ คุณดูสเปคนี้เขามีประสบการณ์แบบนั้นแบบนี้ผมถือว่าเป็นเป็นอะไรที่ดีนะ มันก็ช่วยทำให้หลายๆคนที่อาจจะมี question คำถามว่าคุณจะซื้อรุ่นไหนแบบไหนดี ลองไปฟังประสบการณ์ตรง เอาละครับ ฟังกันไปพอสมควรกับช่วงของการแถลงข่าวจากงาน Commart ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบ กรกฎาคมกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ทราบกันแล้วนะครับว่าเทรนด์เทคโนโลยีจะมีอะไรจะมาอะไรจะไปรวมถึงกิจกรรมไฮไลท์ต่างๆ แต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้า พี่มิ้งจะนำบรรยากาศของการแถลงข่าวมาฝากกันอีกเช่นเคย แต่ว่าในช่วงครึ่งหลังตรงนี้หรือเบรกสุดท้ายตรงนี้นะครับ เราจะมาอัปเดตข่าวสารกันสักนิดนึงกับเรื่องของ Adobe นะครับเขาบอกว่าให้ใช้ฟรี Adobe ลุย Metaverse ปล่อยแอป สาม ดี หรือ ทรี ดี พร้อมใช้งานนะครับ ต้องบอกว่าต้านกระแส Metaverse ไม่ไหวจริงๆนะครับ Adobe ลุยสร้างเครื่องมือใหม่ใช้ปั้นงาน ทรี ดี ที่กำลังมาแรง ล่าสุดนะครับ Adobe ได้อัปเดต เอ่อเขาเรียกว่า Substance นะ ทรี ดี ชุดเครื่องมือและก็บริการที่รองรับการสร้างคอนเทนต์ ทรี ดี โดยปรับปรุงประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็ความสามารถในการรองรับ ทรี ดี Matrix เอส ดี เค สำหรับนักพัฒนาที่เปิดให้ใช้งานฟรีเลยนะฮะสำหรับอาจารย์และนักศึกษาทั่วโลก หลังจากพบว่าคอนเทนต์เสมือนจริง แล้วก็ ทรี ดี เนี่ยกำลังจะได้รับความสนใจความนิยม และมีแนวโน้มความต้องการเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ทั้งเรื่องของเกม ความบันเทิงไปจนถึงฝั่ง อีคอมเมิร์ซ คอนเทนต์ ทรี ดี ก็จะกลายเป็นหนึ่งในทักษะที่สำคัญสำหรับนักออกแบบรุ่นใหม่ รวมถึงฝั่งโปรแกรมเมอร์ทำให้เครื่องมือที่รองรับ ทรี ดี เติบโตอย่างรวดเร็วนะครับ มีผู้ใช้งานหลักแสนในแต่ละเดือน ปลั๊กอินที่ Adobe พัฒนาขึ้นมาตัวนี้นะฮะ สนับสนุนการทำงานของชิป Apple M Series แบบ Native ใช้งานร่วมกับโปรแกรม Painter Designer แล้วก็ Semper นะฮะ นอกจากนี้นะครับ เครื่องมือ Substance ทรี ดี ยังเน้นการออกแบบสร้างและนำเสนอประสบการณ์แบบเสมือนจริง รวมถึงมี True เครื่องมือที่ช่วยนักพัฒนาสามารถเขียนปลั๊กอินของตนเอง และใช้ Engine ตัวนี้นะฮะในการทำโมเดลภายในโปรแกรมอื่นๆ เช่น Photoshop Illustrator ซึ่งตรงนี้นะครับจะช่วยประหยัดเวลาและลดขั้นตอนการออกแบบและสร้าง เอฟเฟกต์ ทรี ดี ได้เร็วขึ้นนะครับ อีกทั้งนะครับ เครื่องมือนี้ยังใช้รองรับ Engine Unity ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่สร้างเกมแบบ Multi Platform ทู ดี และก็ ทรี ดี รวมถึงประสบการณ์แบบ Interactive ที่ได้รับความนิยม ตอนนี้นะครับ Plugin ทรี ดี สำหรับ Photoshop พร้อมใช้งานแล้วนะครับ ส่วน Unity จะพร้อมให้ใช้งานในเดือนนี้ ส่วนตัว Substance ทรี ดี Modeler นะฮะ ซึ่งปัจจุบันเป็นรุ่นเบต้า ก็คาดว่าจะให้ใช้งานให้ได้จริงๆกันภายในปีนี้นะครับ ที่สำคัญ Adobe ได้ขยายสิทธิ์การใช้งานแอปพลิเคชัน Substance ทรี ดี แบบไม่มีค่าใช้จ่ายให้กับอาจารย์และนักศึกษามหาวิทยาลัยที่สมัครใช้บริการ Creative Cloud All App อยู่แล้วนะครับ ก็จริงๆก็ไม่ได้ใช้ฟรีหรอกแต่ให้ฟรีสำหรับลูกค้าของเขาอยู่แล้วนะฮะ ก็จะสามารถเข้าใช้งานแอปตัว Substance ทรี ดี ได้ฟรี รวมถึงหลักสูตรด้านเทคโนโลยีเสมือนจริงและ ทรี ดี เพื่อสนับสนุนการใช้งานอีกด้วยนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลอัปเดตข่าวสารกันท้ายๆตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้า ยังคงมีบรรยากาศจากการแถลงข่าวนะครับ ซึ่งใน part ที่เป็นบรรดา vendor รอบนี้มีจาก เอ็ม เอส ไอ กับ เจ ดี มาร่วมจอย แต่จริงๆแล้วในงานก็ยังมีอีกหลากหลายบูธที่เข้ามาร่วมจอยเยอะมากๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะมีอะไรเดี๋ยวเรามาฟังกันต่อนะครับ เวลาของสัปดาห์นี้หมดลงแล้ว ไว้เจอกับพี่มิ้งใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ
รายการ Comtoday สนับสนุนรายการโดย บริษัท เอ อาร์ ไอ พี จำกัดมหาชน และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยนักปฏิบัติมืออาชีพ ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม